Calls to me from the treetops of this world. A balance, feeling free. I'm a part of this place of world.
And I know it cannot last, but at last I can finally breathe. And I know it cannot last, but at last I can finally see. I'm feeling like love tonight. There's no stopping what I feel inside. So throw your cares away. 'Cause baby, I am here to stay. I'm feeling like love tonight. There's no stopping what I feel inside. So throw your cares away. 'Cause baby, I am here to stay. I'm floating away with you in the backseat of my car. We're timeless, sailing through, but tonight, no, we can't go far. And I know it cannot last, but at last I can finally breathe. And I know it cannot last, but at last I can finally see.
สวัสดีครับ ครับวันนี้วันพุธนะครับที่3เดือนกุมภาพันธ์นะครับ พามาดู Hino Mega นะครับ ของลูกค้าจังหวัดเลยครับอันนี้ลูกค้าเดินทางมาถึงอู่ตั้งแต่ตี 4แล้วนะครับ พร้อมเดินทางกลับจังหวัดผมก็เลยเอาออกมารีวิวให้ ผู้รับชมดูกันนะครับ นี่เป็นหัวไม่มีแคปของแต่งก็ พอประมาณนะครับ ชุดไฟหลังคา มีชุดกระจกเล็ก นี่ครับ เครื่องเป็น common rail นะครับ Jo-7e 5 สูบ นี่ครับทุกอย่าง อาจจะเรืองๆนิดนึงนะครับ แสงด้วยเนื่องด้วยแดดเข้าทางนี้พอดี ครับขนาดกระบะ ความยาว3 เมตรอันนี้3 เมตร 80นะครับ ความกว้าง2 เมตร 15นะครับความสูงก็55 เซนของฝาข้าง แล้วก็เป็นคอก3ชั้นนะครับนี่1 2 3ส่วนสีเป็นน้ำเงินสว่างนะครับน้ำเงินตัดด้วยลายเหลืองส้มดำครับสีเส้นดำทึบ ลายเสาข้างนะครับ อันนี้ขนาดบางโซน ล้อยาง อันนี้ชุด ไม้กันหมาเลดนะครับ ดูภายใน นี่ครับภายใน นี่ ทุกอย่างอยู่ในมิติเดิมนะครับ นี่นะครับ ครับก็ขอขอบคุณลูกค้าจังหวัดเลยครับอันนี้ผมก็จำไม่ได้ว่าอยู่อำเภอไหนนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจ นะครับเดินทางมาซื้อ รถกับเรานะครับ เดินทางมาไกลมากครับจากจังหวัดเลย จุดเมี่ยงกันชน วันนี้น้ำยาแอร์นะครับแอร์เย็นฉ่ำ ให้ดูฝั่งนี้ ให้ดูมุมโดยกว้างครับแบบ ทรง พอดีนะครับจากอู่สงวนศักดิ์ไม่ต้องห่วง จะเซ็ตทรงเซ็ตแหนบไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าออกไปก็สามารถใช้งานได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ รถทุกคันที่ทำออกไปก็จะพยายามทำให้ ยังไงสิเอาให้สมบูรณ์นะครับเต็มร้อยมากที่สุด จะไม่ให้ผิดพลาดเลยนะครับ อาจจะมีกันบ้างเล็กน้อยนะครับถ้ามีก็สามารถเข้ามาได้เลยครับไม่เสียตังค์ ต้องบอกอีกเรื่องนะครับทางอู่ไม่มีการรับประกันให้นะครับ ครับแต่ถ้ารถเป็นอะไรในระยะช่วงแรกก็คือเข้ามาฟรีนะครับผมจะเรียกประกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ขอบอกไว้เลยว่าคำว่ารับประกันไม่มีนะครับแต่ถ้ารถมีปัญหาออกไปก็เข้ามาได้เลย ครับส่วนแก๊ปข้างบนครับตัดด้วยเหลือง เข้ากันนะครับเป็นน้ำเงินเหลืองสีสองสีนี้เขาตัดกันจริงๆ พี่เบิร์ดยกหัวให้หน่อย เดี๋ยวผม ยกหัวให้ดูนะครับดูเชือก นี่มากับพี่เบิร์น ดูเครื่องยนต์ นี่ครับ common rail เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ ทุกอย่างเช็คระบบไว้เรียบร้อยนะครับ เพื่อลูกค้ามาไกลมากเดินทางกลับนี่จะไม่ให้มีปัญหา เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันฝั่งนี้โอเคนะครับระบบทุกอย่างแห้งสนิท เดิมหมดนะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างก่อน นี่ดูชุดไฟหลังคาบน นี่ครับ ดูฝั่งนี้ ทุกอย่างแห้งสนิท ปั๊มไม่มีเยิ้มนะครับปั๊มโซล่าข้างล่าง รางบนเต็มนะครับ ส่วนที่เป็น เอาลงเลย ส่วนที่เป็น common rail นะครับทางอู่จะทำการ remap ให้ทุกคันนะครับถ้ามาซื้อกับทางอู่สงวนศักดิ์ก็จะ remap ใน step ที่ใช้งานนะครับ ไม่ได้แบบวัยรุ่นนะจะพาการใช้งานพอดี ครับก็ฝากไว้ให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหารถดั้มใช้งาน มีโอกาสก็แวะมาชมผลงานที่อู่สงวนศักดิ์ได้นะครับจังหวัดฉะเชิงเทรา ครับหรือติดตามมาในเพจ Facebook นะครับพิมพ์มาเลยครับว่าอู่สงวนศักดิ์มีอะไรเข้ามาในข้อความ นะครับเบอร์โทรครับเบอร์เดิมนะครับ 0899383397 หรือเฟซส่วนตัวอีกคนก็คือจิ๊บนะครับลูกชาย อู่เจ้าของอู่นะครับจิ๊บอู่สงวนศักดิ์เฟซบุ๊กส่วนตัว โอเคนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมก็จะลากันไว้แค่นี้ ครับมีโอกาสก็ได้อุดหนุนกันนะครับสำหรับลูกค้าที่ยัง กำลังตัดสินใจเลือกซื้อรถสักคันอยู่นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ